สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวลัคนามีน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทาโร่จากราศีประจำสัปดาห์กันนะคะ ไพ่ทั้งหมด สิบสาม ใบที่วางอยู่ตรงนี้ จะเล่าให้เห็นทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ รวมถึงเรื่องรอบๆตัวของคุณ เพื่อเป็นแนวทาง หรือเอาไว้ใช้เป็นกำลังใจประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ตัวตนของชาวมีนในสัปดาห์นี้ไพ่ที่ขึ้นมาคือ Two of Pentacles บอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในโหมดจัดการหลายเรื่องพร้อมกัน อาจจะมีทั้งงาน เรื่องส่วนตัว หรือความรับผิดชอบหลายด้านที่เข้ามาพร้อมกัน จังหวะชีวิตเลยดูเหมือนต้องหมุน จักลิ่งอยู่ตลอดเวลา แบบค่อนข้างหัวหมุนเลยนะคะ แต่ข้อดีก็คือคุณยังจัดการหรือรับมือได้อยู่ เพียงแค่ต้อง balance ให้ดีเท่านั้นเองค่ะไพ่แนะนำว่าอย่าโฟกัสหนักไปที่ด้านใดด้านหนึ่งจนอีกด้านเสียสมดุลนะคะ แค่ balance ทุกอย่างให้พอดีกันก็พอค่ะ ในด้านการเงินไพ่ที่ขึ้นมาคือ The Moon สัปดาห์นี้การเงินอาจมีความไม่ชัดเจน บางคนอาจรู้สึกไม่มั่นใจ เหมือนจะมีรายจ่ายบางอย่างซ่อนอยู่ หรือมีค่าใช้จ่ายที่ยังไม่เปิดเผยชัดเจนออกมาค่ะ ไพ่ใบนี้เลยอยากให้คุณใช้สติและไม่รีบร้อน อย่าเชื่อหรือวางใจใครง่ายๆในเรื่องเงิน ลองเก็บหลักฐานหรือรายละเอียดให้ครบก่อนตัดสินใจ จะช่วยให้เรามั่นใจและปลอดภัยทางการเงินมากขึ้นค่ะ ในเรื่องเพื่อนฝูงและการสื่อสารไพ่ The Hangman สะท้อนว่าความสัมพันธ์รอบตัวอาจดูนิ่ง ๆ เหมือนหยุดชะงักไปบ้าง บางทีคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองต้องรอ ต้องเว้นระยะ หรือไม่ได้รับคำตอบทันทีอย่างที่ต้องการ แต่ในอีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้ก็เป็นโอกาสให้คุณได้ลองมองสถานการณ์จากอีกแง่มุมหนึ่ง เหมือนเราต้องลองกลับหัวมองสิ่งต่างๆ ใหม่ เพื่อให้เกิดการตกผลึก แล้วเราจะมองเห็นคำตอบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเองค่ะ เรื่องบ้านและครอบครัวได้ไพ่ Ace of Swords เหมือนจะมีการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นในบ้าน บางเรื่องที่ค้างคาใจจะถูกหยิบขึ้นมาคุยเพื่อหาทางออก ไพ่ใบนี้ยังเป็นพลังของการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ อาจเป็นการตัดสินใจเรื่องบ้าน การจัดการสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่การคุยเพื่อเคลียร์ใจให้บรรยากาศภายในบ้านกลับมาโปร่งโล่งสบายขึ้นค่ะ ด้านความรักและความสุข ไพ่ Knight of Cups ที่ขึ้นมานี้ แสนจะอ่อนหวานเลยค่ะ สัปดาห์นี้เรื่องหัวใจดูจะมีความละมุน อบอุ่น และมีคนเข้ามาแสดงความรู้สึกกับคุณอย่างจริงใจสำหรับคนโสดอาจมีคนใหม่ๆ ที่เข้ามาด้วยท่าทีที่โรแมนติกน่ารัก ส่วนคนมีคู่แล้วก็จะมีโมเมนต์หวานๆที่ทำให้หัวใจพองโตขึ้นค่ะ แต่ในเรื่องอุปสรรคไพ่ Five of Cups ทำให้เห็นว่าบางครั้งคุณอาจโฟกัสไปที่สิ่งที่หายไป หรือผิดหวังมากเกินไป จนลืมว่าข้างหลังยังมีสิ่งดีๆ รออยู่ค่ะ ไพ่ใบนี้เลยอยากบอกว่า อย่ามัวแต่มองแก้วน้ำที่หกเลอะเทอะไปแล้ว จนลืมไปว่ายังมีแก้วน้ำใบอื่นที่เรายังสามารถใช้ดื่มน้ำได้อยู่อีกนะคะ ลองหันกลับไปมองอีกด้านดู แล้วจะพบว่ายังมีสิ่งดีๆ ที่เราเราค้นพบอยู่อีกมากมายเลยค่ะ เรื่องคู่ครอง หุ้นส่วนหรือการร่วมงานไพ่ Knight of Swords บอกว่า ความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจมีความเร่งรีบ หรือความคิดที่พุ่งเข้ามาฉับไวทำให้เรากับคนใกล้ตัวอาจเผลอใช้คำพูดที่เร็วและแรงเกินไป จนอีกฝ่ายตั้งตัวไม่ทัน อยากให้เพื่อนๆชาวมีนใจเย็นลงอีกนิด แล้วฟังกันให้ครบถ้วนก่อนค่อยตัดสินใจ จะช่วยให้ทำให้เรื่องต่างๆ ไม่ตึงจนเกินไปนะคะ เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไพ่ King of Wands บอกว่า แม้จะมีการปิดฉากของบางสิ่งบางอย่างลง แต่คุณจะสามารถลุกขึ้นมาคุมเกมได้ด้วยความมั่นใจและความเป็นผู้นำ การเปลี่ยนผันครั้งนี้จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และรู้จักตัวเองดีขึ้นด้วยค่ะ ในด้านความเชื่อ การเรียนรู้และการเดินทางไพ่ Eight of Wands เป็นสัญญาณว่าทุกอย่างจะเข้ามาไวมาก อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเรียน การเดินทาง หรือโอกาสใหม่ๆที่วิ่งเข้ามาหาแบบไม่ทันตั้งตัว ช่วงนี้ถ้าคุณอยากเริ่มทำอะไรสักอย่าง รีบคว้าไว้เลยค่ะ เพราะโอกาสดีๆ จะเข้ามาแบบเร็วและแรงจนคุณคาดไม่ถึงค่ะ การงานของคุณได้ไพ่ The Chariot เป็นช่วงที่คุณมีแรงขับเคลื่อนสูงมาก เหมือนมีพลังที่จะพาตัวเองไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ต้องรู้จักควบคุมทั้งอารมณ์และทิศทางให้ไปในทางเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าใจคุณนิ่งและมุ่งตรงไปข้างหน้า คุณจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ด้านโชคลาภและเครือข่ายไพ่ Eight of Swords บอกว่า คุณอาจรู้สึกติดขัดหรือถูกจำกัดจากสถานการณ์บางอย่าง เหมือนอยากไปต่อแต่มีเงื่อนไขอยู่ ไพ่ใบนี้อยากให้คุณลองมองดูดีๆว่า สิ่งที่ขวางทางเราอยู่นั้น บางครั้งก็ไม่ใช่กำแพงจริง ๆ หรอกค่ะ แต่เป็นเพียงความกลัวในใจของเราเองเท่านั้นเอง พอเราเปิดใจ ปล่อยวางให้โล่งขึ้น โอกาสก็จะตามมาในที่สุดค่ะ สิ่งที่ต้องระวังและปล่อยวางคือไพ่ Five of Pentacles สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนหรือโดดเดี่ยว แต่จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเสมอไป แค่คุณกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ก็มีคนที่พร้อมจะยื่นมือหาคุณเสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และสุดท้ายไพ่ของเจ้าชะตาคือ Death ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการจบสิ้นอย่างน่ากลัวนะคะ แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่พาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ สัปดาห์นี้อาจมีการจบสิ่งเก่า เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่เข้ามา ถึงตอนแรกจะรู้สึกใจหายหวิวไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันคือการเคลียร์ทางให้ชีวิตคุณเบาสบาย และไปต่อได้อย่างมีพลังค่ะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้ชาวลัคนามีนกำลังอยู่ในจังหวะของการจัดการหลายสิ่งพร้อมกัน เรื่องการเงินอาจยังไม่ชัดเจน และต้องใช้สติให้มาก แต่ความรักจะมีความอบอุ่นเข้ามาเติมเต็ม แม้อาจมีความผิดหวังเล็กน้อยแทรกเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ การงานมีพลังขับเคลื่อนแรง และนั่นจะพาให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ ส่วนชีวิตโดยรวมกำลังเดินเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ จบไปแล้วสำหรับคำพยากรณ์ของชาวลัคนามีนประจำสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดี และมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบรับฟังการทำนายในหัวข้อต่างๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกถูกใจคลิปนี้ อยากสนับสนุน หรือต้องการให้ค่าขนมนักพยากรณ์ สามารถ donate ทาง Super Thanks ให้เป็นกำลังใจได้ทาง Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่ฟังคลิปนี้มาด้วยกันจนจบ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณสำหรับ Super Thanks และทุกการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจ กินอิ่มนอนหลับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจ มีเงินใช้ไม่ขาดมือและโชคดีอยู่เสมอ แม่หมอคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ